สวัสดีครับอยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม น้องบอนนาครับ ต้นนี้นะครับเมื่อวันก่อนนะครับ ได้โพสต์ลงในเฟซนะครับ ก็มีคนบอกว่าเป็น เพชรบูรพานะครับ นี่ใบขนาด นิ้ว นิ้วชี้ได้นะครับ เป็นเพชรบูรพานะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่เป็นเพชรบูรพา แต่ว่า เขา ยังไม่เสถียรดีนะครับ คือยังมี ใบเขียวมาบ้าง ใบด่างบ้าง แล้วแต่อารมณ์ของเขานะครับ ว่าจะมาตอนไหน ต้นนี้คือด่างลงก้านครับนี่ นี่ น้องด่างลงก้าน แทงใบใหม่ออกมาก็ยังมี เขียวติดมาอยู่ เราก็ต้องรอลุ้นตอนกลางว่าเขาจะมีแต้มมาแบบนี้บ้างไหม แต่ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่า เรารู้สายพันธุ์เขาว่าเป็นเพชรบูรพาก็รู้สึกว่าดีใจครับ เรายังถือว่ามี ไว้ให้เชยชมนะครับนี่ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ได้มาทีหลังนะครับ ด่างลงก้านเหมือนกัน ก็ต้องรอลุ้นใบใหม่ว่าออกมาเขา จะ ติดด่างแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มี ต้นแม่นะครับหนึ่งต้น ตอนนี้นำไปผ่าหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า เราต้องการที่จะพัฒนาสายพันธุ์เขา เราจะดูว่าถ้าเราผ่าหัวเขาแล้วเนี่ย เขาจะออกมา ติด ด่างไหม อย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็ผ่ามาได้ แค่ เจ็ด เจ็ดซีกนะครับ ผ่าไปเรียบร้อยแล้วครับ อบอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกว่า เขางอกขึ้นมาเขาจะด่างหรือเปล่านะครับ ต้นแม่นี่คือได้มาครั้งแรก เมื่อ สามสี่เดือนก่อนนะครับ ที่ได้มา คือช่วงนั้น ก็นั้นที่ได้มาคือเขาด่างลงก้านนะครับ ด่างลงก้านแล้วก็ด่างทั้งต้น สี่ก้านด่างหมด แล้วก็มีใบติดด่างมาแค่ ใบเดียวนะครับ แล้วก็ เขาให้ฝักด่างมาหนึ่งฝักนะครับ ด่างลงก้านเป็นฝักด่าง ส่วน อันนี้ คือข้อไหลของเขานะครับที่ น้องล่าได้ตัดเอามาชำนะครับ นี่ข้อไหล ข้อไหลเปิดด่างมาแล้วนะครับ เปิดด่างมาใบ ใบที่สามนะครับ ใบที่สาม ใบที่สามหรือใบที่สี่นี่แหละ เพราะว่าน่าจะทิ้งไปแล้วหนึ่งใบนะครับ นี่ อันนี้เป็นข้อไหลนะครับ ข้อไหลของเพชรบูรพาต้นแม่นะครับ ต้นนี้ เปิดด่างมานะครับ ฮาบครึ่งใบนะครับ นี่ ก็แล้วแต่นะครับว่าเขาจะเปิดด่างมาให้ตอนไหนนะครับ ต้นแม่เขาตอนได้มาก็จะประมาณนี้ครับ ด่างลงก้านแล้วก็ มีด่างติดใบมาแบบนี้ ตอนนี้ก็ผ่าหัวไปได้เจ็ดซีกนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกว่าเขาจะด่างให้เราหรือเปล่า ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ที่ได้มานี้ก็ เป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดของ ต้นแม่ ที่นำไปผ่าหัววันนี้นะครับ นี่ คืออยู่ๆเขาก็กางมาแบบนี้เลย สวยมาก ใบเล็กมาก แต่ว่าความสวยนั้นสุดยอด สวยจริงๆ ส่วนใบพี่เขานั้นก็เขียว เขียวปีเลย ก็เนี่ยครับ คือมันยังไม่เสถียรนะครับ แต่ว่า ก็มีสัญญาณที่ดี มีให้เราได้ลุ้นกัน ก็สนุกดีครับ ไม่ได้ขาย ก็เก็บไว้เอง เก็บไว้เองเพื่อที่จะทดลองแล้วก็จะทำให้เขาด่างเสถียรให้ได้ เรายังไม่รู้วิธีแต่ว่า เราก็จะลองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็มี สายพันธุ์นี้อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ นี่ วันดีคืนดีก็ได้ใบแบบนี้มาเลย งามมาก สวยจริงๆ ใบนี้ก็ติดมา หน่อยนึง แล้วก็ด่างลงก้านไปเลย ก็ต้องรอลุ้นใบใหม่ว่าจะมาหรือเปล่า ก็มีคนบอกนะครับ โพสต์ไปใน เฟซบุ๊ก แล้วก็มีคนมาบอกว่าเป็นเพชรบูรพา เราก็เลย มาเช็คสายพันธุ์เขาดู เออ มันก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าใบบิดบิดเบี้ยวๆ เหมือนบอนติดไวรัสนะครับ แต่ว่า มันเป็นสายพันธุ์ของเขานั่นเองครับ เพชรบูรพา แล้วก็มี คอมเมนต์นะครับ ในคลิปของ YouTube นะครับ ก็มาบอกว่าเป็นเพชรบูรพาเหมือนกัน ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ ให้ให้คำแนะนำแล้วก็บอกชื่อบอนนะครับ เพราะว่าน้องล่าเล่นบอนน้องล่าก็ ยังไม่รู้สายพันธุ์เท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเห็นเป็นด่างก็เลยเก็บเอามาเลี้ยงเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลย เก็บได้มาหลายต้นนะครับแต่ว่ามันยังไม่เสถียรนี่ อย่างเช่นใบนี้ ใบนี้มาด่างนะครับนี่ด่างแบบนี้ ด่างลงก้าน ด่างลงก้านเลย แต่พอเขาแทงใบใหม่มา ก็มาเขียวอีก อันนี้คือความไม่เสถียรนะครับฟอร์มยังไม่นิ่งมันก็เลยมาแบบนี้ แต่เรามีอยู่ในมือแล้วเราต้องพยายามทำให้เขาเสถียรให้ได้แต่จะวิธีไหนเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องหาวิธีกันต่อไป ครับก็วันนี้นะครับ ก็มา ขอบคุณคนที่ ให้ความรู้นะครับว่าบอนชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ เล่นบอนก็ไม่รู้เลยคิดว่าเป็นบอนนาด่างก็บอนนาด่างอย่างเดียวไม่ได้คิดว่า จะเป็นสายพันธุ์ของเพชรบูรพานะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้นะครับว่า บอนอันนี้เป็นเพชรบูรพา วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวถ้า งอกเมื่อไหร่เนี่ยชิ้นตางอกเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วถ้าเกิดว่า เขามีความด่างขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นโชคดีของเรานะครับที่ เราทำสำเร็จ หรือจะไม่สำเร็จก็ยังไม่ได้ให้ความคาดหวังเท่าไหร่แต่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปอ๋อแล้วก็ ต้นแม่ที่นำไปผ่าหัวนะครับ ของลายนี้นะครับเนี่ยเพชรบูรพาเนี่ยต้นแม่เนี่ยทิ้งฝักด่างไว้ให้หนึ่งฝักนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ นำเมล็ดของเขาเนี่ยไปเพาะชำเรียบร้อยเลยนะครับก็เกิดมาก็เป็นพันๆต้น เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกว่า เขาจะมีติดด่างให้เราไหมแต่ที่แน่ๆนะครับข้อตาของข้อไหลของเขานะครับเปิดด่างมาให้แล้วครับใบที่สาม นี่ ใบที่สามปกติเออเดิมทีเขาเขามีสี่ใบนะครับ เดิมทีเขามีสี่ใบแต่ เขาทิ้งใบแรกเขาไปแล้วนะครับก็เลยตอนนี้เหลือสามใบ อันนี้คือใบ ใบล่าสุดนะครับที่เปิดด่างมาให้ นี่ ก็ถือว่า เชื้อของเขาดีนะครับเพราะว่าเขาให้ ติดด่างมาให้เราได้เห็นแล้วถือว่าเชื้อเขาดีมากๆส่วนอันนี้เป็น เป็นไม้เมล็ดจากต้นของเขานั่นแหละ ที่มันยังมีหลงเหลืออยู่ในป่าบอนนะครับเพราะว่าน้องลาไปคือน้องลาก็ได้มาหลายต้นอยู่ อ่าวัน ขอบคุณที่รับชมคลิปของช่องยิ้มสดใสนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ